ครับก็สวัสดีกันอีกนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้อยู่ถนน พรานนกนะครับกาญจนาภิเษกเป็นถนน ใหม่นะครับตัดใหม่มา หลายปีแล้วล่ะแต่ว่าเป็นถนนใหม่นะครับ รับงานจาก พุทธมณฑลสาย1นะครับเป็นงานที่3นะครับของวันอาทิตย์ ไปส่งแถวพนิชยการธนบุรี ก็แถวจรัญ13นะครับ อันเที่ยวนี้เป็นผ้าห่มนวมนะครับ <laughs> รับของไปส่งให้เป็นเขาเรียกแก๊ปนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก 800 เมตร จากนั้นกลับรถทางขวาเพื่อขับต่อไปบนถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4นะ กาญจนาภิเษกด้วยนะครับ
อีก 400 เมตร กลับรถทางขวาเพื่อขับต่อไปบนถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4
แล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าถนนราชพฤกษ์นะ ถนนเส้นนี้ก็จากพุทธมณฑลสาย2นะครับมากาญจนาภิเษก ไปที่แยกไฟฉายนะ เดี๋ยวนี้แยกไฟฉายก็
อีก 100 เมตร กลับรถทางขวา
ไฟฉายก็เป็น4แยกแล้วนะครับเมื่อก่อนเป็น3แยก ก็มายูเทิร์นเพื่อที่จะไปถนนราชพฤกษ์นะครับ
อีก 300 เมตร ตรงไปเพื่อเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์
มีคนบอกทางให้อย่างดีเลยนะครับขับแก๊ปเนี่ย ไม่เหมือนขับแท็กซี่นะครับ ขับแท็กซี่นี่สมัยก่อนนี่ใครขับแท็กซี่ได้นี่ ถือว่าเก่งเส้นทางในกรุงเทพเลยนะ เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยรู้เส้นทางก็ขับได้นะครับมันมี Google พาไปนะครับ Google Map ภาพก็อาจจะมี
อีก 100 เมตร ตรงไป
ย้อนแสงบ้างนะครับชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับเพราะว่า รีวิวขับแก๊ปนะครับ จังหวะที่รับงานนี่ไม่ได้ให้ดูนะครับ ด้านหลังนี่นะครับ
ตรงไปเรื่อยๆบนถนนราชพฤกษ์อีก
เป็นผ้าห่มนวมนะครับด้านหลัง
1 กิโลเมตร
ก็ลูกค้าก็จ่ายเป็นเงินสดนะครับ175 บาท ทั้ง3เที่ยวเลยนะครับได้เป็นเงินสดหมดเลย เราต้องไปเติมเครดิตในแอปอีกทีนะครับเพื่อจะให้เขาหัก ค่าคอมมิชชั่นนะ ทุกเที่ยวนะครับเขาจะต้องหัก เที่ยวไหนได้มากเขาก็หักมากเที่ยวไหนได้น้อยก็หักน้อยนะครับ น่าจะ20%นะ ตอนนี้ก็อยู่ถนนราชพฤกษ์นะครับ ทางคู่ขนาน จะไปเลี้ยวเข้าถนนบางแวกนะครับ จากพุทธมณฑลสายหนึ่ง
ใช้เลนซ้ายแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
มาราชพฤกษ์นะครับไปบางแวก
ตรงไปเรื่อยๆอีก 400 เมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางแวก
สำหรับ วันจันทร์นี้ก็จะหยุดวิ่งแล้วนะครับ ก็จะกลับไปทำงานที่บ้านสัก 3-4 วันนะครับ แล้วค่อยออกมาวิ่งต่อ
อีก 200 เมตรให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร ใช้เลนซ้ายแล้วขับตรงไปเรื่อยๆจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่อีก 100 เมตรให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
เลี้ยวซ้ายเข้าจรัญ13นะครับ ถนนบางแวก
ตรงไปเรื่อยๆบนถนนบางแวกอีก 2 กิโลเมตร
อีก2 กิโลเมตร ก็หากินรอบนอกนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ขับแก๊ปนะครับ ตั้งแต่หลายวันที่ผ่านมานี่ไป ทางสุขุมวิทตลอดเลยนะครับมันไม่ไหวนะ มันเหนื่อยนะครับมันรถมันติด หากินรอบนอกดีกว่าเวลาเรา อยากจะพักเราก็จอดตามปั๊มตามเซเว่นก็ได้ ก็มีรถวิ่งเยอะนะครับวันอาทิตย์ รถลาล่ามูฟรถอะไรพวกนี้นะที่เขาติดป้ายด้วยนะครับ แต่ว่าขับแก๊ปนี่ไม่มีสติกเกอร์ติดรถนะครับ จะไม่มีใครรู้ว่าเราขับแก๊ปนะ มันเป็นรถส่วนบุคคลนะครับ นี่คือถนนบางแวกนะครับ ถนนเส้นนี้มาจากพุทธมณฑลสาย2เลยนะ มันเป็นเส้นตรงไปเลยนะครับไปจนถึงสาย3สาย4เลยนะ ไป ออกจรัญนะครับ เป็นถนน2เลนนะ เมื่อก่อนนี่ยังไม่มีถนนกาญจนาภิเษกนะครับยังไม่นั่น ยังไม่ได้ขยายออกนะครับก็จะเรียก ตรงนั้นว่าแยกทศกัณฐ์นะ บรรยากาศตามตอกซอกซอยนะครับ ถนนหนทางในกรุงเทพมหานคร รีวิวมาฝากเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ เผื่อ ใครเคยทำงานอยู่แถวนี้นะครับถนนบางแวกนะครับจรัญ13จากบางแวกก็จะไปต่อด้วยซอยพาณิชยการธนบุรีนะ ไปออกจรัญ13นะครับ นี่สน.บางเสาธงเลี้ยวซ้าย วันก่อนนี้ก็มีมาส่งแถวนี้เหมือนกันนะ ส่งเค้กนะครับ
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆ จากนั้นอีก 500 เมตรให้เลี้ยวซ้าย
ไฟจราจรที่ไหนไม่เห็นมีเลย ตรงนี้จะเป็นซอยพาณิชยการธนบุรีนะครับ ต่อจากซอยถนนบางแวกนะครับ อีก400 เมตรก็จะถึงจุดหมายแล้วนะครับ ตรงไปนี่ไปออกจรัญนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆ อีก 300 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้าย
สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้นะครับกับบรรยากาศถนนหนทางนะครับ กับช่อง Bao rin เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
อีก 100 เมตรเลี้ยวซ้ายจากนั้นจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวามือ